สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงฝนอยู่ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้พายุเข้านะแต่เราไม่หยุดรีวิวนะครับคุณผู้ชม วันนี้นะฮะใครที่กระเป๋ากำลังแบบแน่นๆฟูๆนะฮะบอกเลยว่าอาจจะมาระบายออกที่นี่แน่ๆเพราะว่าวันนี้สุดโหดนะผมจะใช้ชื่อคำว่าคลิปวิดีโอก็คือ มีดนะฮะที่ไม่กล้าใช้นะฮะ คอนเซปต์วันนี้คือมีดที่ไม่กล้าใช้แล้วมันไม่กล้าใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เลเวลความโหดไปให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านมีดครูอ๋อนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตไล่เลเวลไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับตอนท้ายโหดสุดแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมมีงานมีด งานดิบมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนอันนี้เอาแบบ soft ๆแบบเอาแบบทำใจก่อนนะถ้าเกิดว่าเปิดของโหดเลยเดี๋ยวทำใจไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหมาถึงราคาแรงเลยนะฮะจัดเบาๆเป็นน้ำจิ้มก่อนวันนี้นะครับเป็นออเดิร์ฟนะครับเขาเรียกว่า appetizer ของวันนี้นะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นซองผ้าไนล่อนครับคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็น Genius Scorpion นะฮะรุ่นนี้จะเป็น Genius Scorpion แล้วพี่ท่านเขาเนี่ยเป็นงานค่อนข้างดิบนะครับด้วยความที่สวดทรงดีไซน์แบบนี้คุณผู้ชมนะซองเป็นซองผ้าไนล่อนนะมาพร้อมกับ นี่เลยฮะ กระดุมตีนตุ๊กแกนะไม่ใช่กระดุมนะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับดึงออกมา ป๊าบนะฮะอ่ะโอเค นี่ คุณผู้ชมจะได้พบกับมีดงานดิบนะครับตัวนี้ไม่ใช่งานสแตนเลส ตัวนี้นะฮะเป็นงานที่คุณภาพค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเกรดวัสดุนะครับใช้เป็น 8CR 15 MOV นะครับ นะค่อนข้างที่จะ ดีแล้วความเจ๋งของพี่ท่านเขาเนี่ยนะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความคมนะฮะแล้วรักษาคมได้ค่อนข้างนานแต่ปัญหาของตัวเนี้ยหลักๆที่พบเจอก็คือเรื่องของการเปิดคมที่ค่อนข้างจะ ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะฮะจะว่ายากเลยก็ไม่ใช่แต่ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับความยาวของเล่มนี้เดี๋ยวผมให้ดูครับวันนี้ไปเรื่อยๆนะเนิบๆนะครับผมไม่รีบคุณผู้ชมท่านใดที่หิวข้าวก็ตักข้าวมารอได้เลยนะครับ9 นิ้วครึ่ง นะฮะเป็น full tang แบบ9 นิ้วครึ่งและที่สำคัญก็คือสันหนานะฮะ 4-5 มิลเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมผมให้ดูใกล้ๆแบบนี้ นี่ครับวัสดุเป็นงานเหล็กนะครับไม่ใช่สแตนเลสนะมีการฉลุลายใบ two-tone 2สีนะครับด้ามจับพันด้วยเชือกถักนะฮะสันท้ายร้อยเชือกได้ ตัวแบบนี้ทรงคล้ายๆนี้ผมเคยเอามาจำหน่ายในราคา250 บาทใช่ไหมครับนะรอบนั้นไม่ได้ส่งฟรีด้วยรอบนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าวัสดุแพงกว่าดีกว่านะ แต่ด้ามจับเนี่ยมีความดิบนิดนึงนะคุณผู้ชมผมต้องบอกแบบนี้ถ้าใครจะรับเล่มนี้แล้วเอาไปลุยงานหนักนะครับไม่แนะนำนะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเบาเกินไป นะ1เบาเกินไป2ถ้าเกิดว่าคุณจะพกเข้าไปในป่าเนี่ยความอเนกประสงค์อาจจะน้อยตัดเชือกได้อะไรได้นะฮะทำกับข้าวได้ แต่ถ้าไปเอาเป็นมีดตัวหลักหรือว่าจะเอาไปลุยป่าด้วยมีดเล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยผมว่าอันตรายนะฮะ ไม่ควรอย่างยิ่งแต่ถามว่าข้อดีของเจ้าเล่มนี้คือการพกพาที่สะดวกนะฮะเพราะด้วยมีซองผ้าให้ด้วยนะฮะใส่เก็บง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นมีด backup ได้นะครับผมตัวนี้ใครจะรับนะฮะผมให้ราคาทำใจไปก่อนเอา209 บาท290 บาทส่งฟรีไปก่อนนะฮะ290 บาทส่งฟรีไปก่อนเบาๆราคาทำใจนะฮะอ่ะโอเค เราจะค่อยๆไล่ไปทีละเลเวลนะครับของความโหดนะเพราะว่าถ้าเกิด ไล่เร็วเกินไปนะฮะเดี๋ยวหัวใจวายทำใจไม่ทัน <laughs> ดูพูดซอฟต์เวอร์เลยนะ <laughs> จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอ่ะโอเคเล่มนี้ผมให้ มีให้บริการทั้งหมด3ชิ้นที่พร้อมส่งเลยทันทีนะครับ290 บาทส่งฟรีงานดิบนะครับคุณผู้ชมฮะแพงที่ดีไซน์นะครับผมอ่ะ มันมี เขาเรียกว่าไง บางคนนะครับอาจจะแบบมองว่าอาจารย์ เล่มนี้โอ้อาจารย์ไปดูร้านนู้นน่ะร้านนู้นเขาให้ราคาเท่านี้นะฮะพอมาดูร้านอาจารย์อาจารย์แพงกว่าต้อง30 บาทอาจารย์ลดให้หน่อยได้ไหม ถ้าอย่างนั้นถ้าร้านนู้นถูกกว่าท่านก็เอาร้านนู้นเลยนะครับเพราะผมราคาของผมเนี่ยคือผมกลั่นกรองมาดีแล้วนะฮะเจ็บได้บางอย่างบางอย่างถ้าเจ็บไม่ได้นะฮะก็คือผมก็เข้าเนื้อมาอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะก็จะประมาณนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้ไล่ลูกค้านะอยากให้มีคนซื้อนั่นแหละแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดท่านประทับใจตรงนู้นอยู่แล้วนะฮะมีอันไหนถูกกว่าแล้วสินค้ามันเหมือนกันท่านไปเลือกที่ถูกกว่าได้เลยจะมาจ่ายแพงทำไมถูกไหมครับแต่ถ้ามาร้านผมยินดีรับประกันนะฮะในเรื่องของการจัดส่งในเรื่องของสินค้าถ้าได้ไป นะฮะมีปัญหาเสียหายจากการขนส่งอะไรก็ตามแต่ผมยินดีคืนเงินถ้าเกิดว่ามันเสียหายปั๊บผมส่งชิ้นใหม่ไปเคลมไม่ต้องส่งชิ้นเก่ากลับมาไม่ต้องมีอะไรมายืนยันผมทั้งสิ้นผมเชื่อใจนะฮะขายกันด้วยใจวัดใจ โอเคสำหรับเจ้านี่เป็นงาน Black Fox ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็อันนี้ผมเป็นของที่ผมใช้เองนะไม่เกี่ยวของที่ขายนะครับคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจผิดนะโอเคครับ ผมได้เล่มนี้มาแล้วบังเอิญว่าผมได้พูดคุยกับ คุณพี่จิรวัตรไปที่เรียบร้อยว่าพี่ครับเล่มนี้เนี่ยที่พี่อยากได้เนี่ยมันมาถึงพอดี ผมขออนุญาตยืมรีวิวหน่อยนะครับเพราะมันไม่มีแล้วนะ <laughs> มันไม่มีแล้วจริงนะก็เอาเป็นว่าผมเอาของพี่จิรวัตรมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องแกะด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะไม่ใช่ของผมแล้วอันนี้นะฮะอ่ะ Black Fox ไซส์ขนาดกลางเป็นยังไงคุณผู้ชมผมจะยั่วน้ำลายแบบนี้นะนี่ผมขออนุญาตแกะของพี่เขาเลยนะโอ้โหใจคอไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> เอาของเขามาแกะนะฮะอ่ะแต่ขออนุญาตพี่เขาแล้วพี่เขาก็โอเคนะครับผมชอบคำหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้พูดคุยกับคุณพี่จิรวัตรนะครับเขาบอกว่าอาจารย์ สินค้าของอาจารย์เนี่ยนะที่ผมสั่งไปเนี่ย ผมรอได้นะฮะเรื่องเงินนะ เรื่องเงินก็คือก็สำคัญนะครับแต่ไม่สำคัญเท่ากับคำว่ามิตรภาพนะฮะ เงินยังพอหาได้แต่มิตรภาพมันหาได้ยากนะฮะ ผมซึ้งคำนี้มากเลยนะครับก็จะบริการให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณคุณพี่จิรวัฒน์นะครับอ่ะเดี๋ยววัดให้ดูก่อนเลยขณะอยู่ในซองนะครับตอนเมื่อกี้ผมวัดให้พี่จิรวัฒน์ดูประมาณ13นิ้วนะฮะเนี่ยนะขณะอยู่แบบนี้นะ13นิ้วนะครับ มาพร้อมกับซองอย่างดีนะเป็นซองหนังซึ่งได้กลิ่นหนังเลยนะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นซอง PU อยู่นะไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะใช่ซอง PU แหละนะครับตอกด้วยหมุดทองเหลือง3จุดนะครับ1 2 3นะเดินด้ายสีน้ำตาลคือทรง Black Fox เลย ทรง Black Fox เลยแต่สั้นกว่า Black Fox ประมาณ 3-4 นิ้วเลยนะครับอ่ะลองแกะดูหน่อยซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง ป๊าบหุยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมันสวยอยู่นะเนี่ย โอ้โหเป็นทรงที่แบบสวยมากนะฮะทรงกุลคาในไซส์ขนาดแบบพอดีมือจัดเลยนะเนี่ย กลายเป็นว่า งดงามไปเฉยเลยนะครับเล่มนี้ สำหรับ Black Fox ตัวนี้เล็กกว่าเดิมประมาณหนึ่งนะฮะแต่น้ำหนักแล้วก็คุณภาพเหล็กวัสดุนะครับผมนะฮะค่อนข้างดี ไม่ใช่สแตนเลสนะครับเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ แล้วความเฉียบคมทางด้านท้ายรอยเชือกด้ายนะฮะผมชอบสีไม้ประมาณนี้ ไม่ใช่น้ำตาลที่ออกแดงๆจนเกินไปถ้าเป็น Black Fox ในตัวใหญ่นะครับด้ามจะมีความแดงนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นด้ามตัวนี้เนี่ยจะมีความเป็นน้ำตาลอ่อนๆซึ่งผมมองดูแล้วว่ามันให้อารมณ์เป็นไม้นะฮะไม้ฝั่งไทยมากกว่านะฮะถ้าเกิดว่าสีมันเข้มๆเกินไปเนี่ยมันจะออกไปทางไม้ต่างประเทศนะฮะตัวนี้ก็ให้อารมณ์นั้น feeling นั้นเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะด้านบนจะมีรอยหยักมาให้ ซึ่งการใช้งานก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปปรับใช้ในเรื่องไหนแต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือเรื่องของเส้นสายในการเดิน เส้นสายค่อนข้างมีมิตินะฮะเส้นสายมีมิติดีไซน์คือมีความล้ำนะฮะจริงๆดีไซน์นี้เนี่ยมีออกมาประมาณตั้งแต่แบบหลายหลายสิบปีถึงยุคแรกๆของมีดเลยนะค่อนข้างนานนะดีไซน์นี้มีมานานแล้วนะครับแต่ก็ยังดูล้ำอยู่เลยอะคุณคิดดูว่าถ้าเกิดว่ามีดเนี้ยนะฮะตอนที่มันออกแบบมาใหม่ๆมันจะดูล้ำขนาดไหนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะขอบคุณพี่จิรวัฒน์นะครับขออนุญาตไม่มีราคาให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ได้มาในราคาประมาณนึงนะฮะเอาง่ายๆผมให้พี่จิรวัฒน์ไปก็คือเป็นต้นทุนบวกค่าส่งพอดีเป๊ะเลยนะ ไม่ได้ของนี้เพิ่มเลยนะฮะ พอดีสั่งมาเล่มเดียว นะไม่ได้ว่าสั่งมาอย่างนั้นนะคือเขาพร้อมส่งแค่เล่มเดียวแล้วผมขอก่อนผมอยากให้พี่จิรวัฒน์ได้ไวๆผมก็เลย ขอเขาก่อนนะฮะว่าส่งมาเลยก็เลยได้ราคาส่งมานะครับผมต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้ราคา เขาต้องเรียกว่าได้ราคาแบบว่ายังไงอะ ราคาขายปกติเลยอะนะไม่ใช่ราคาส่งต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ผมก็เลยได้มาราคารุนแรงนิดนึงก็ให้พี่เข้าไปแบบนั้นเลยนะครับแบบนี้เลยผมก็คืออาจจะไม่ได้กำไรจากเล่มนี้แต่ก็ไม่เข้าเนื้อนะฮะ ไม่ได้กำไรแล้วก็ไม่เข้าเนื้อเพราะมันมีค่าจัดส่งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยอยู่แล้วอ่ะโอเคครับก็ขออนุญาตยืมคุณพี่จิรวัตรมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะรับเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้ ยัง <laughs> หาไม่ได้ ผมขออนุญาตเข้าสู่งานระดับ high-end ของผมหน่อยดีกว่าของวันนี้นะ high-end ของวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำสักแก้วนึงกันแป๊บนึงครับสักนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้แกะเลยไหมเดี๋ยวเราค่อยดีกว่า อันนี้เอาไว้คั่นเวลานะเดี๋ยว ผมขออนุญาตเริ่มด้วยไม่เอาไม่คั่นเวลาไปเลยแล้วกัน อย่างนี้ไหมคุณผู้ชม ด้านในเนี่ยนะครับเป็นมีดซองแข็งนะฮะเป็นมีดซองแข็งที่ ผม ทำเล่นๆดีกว่าสนุกดีกว่าหรือจะเอาไว้รีวิวดีวะ จะขายแบบสุ่มๆก่อนหรือจะรีวิวดีวะ เอางี้แล้วกันครับใครอยากได้อันนี้นะ ผมให้500ส่งฟรีใครตังค์เหลืออยากวัดใจสนุกๆมันคืออะไรผมไม่แกะซีลด้วยอ่ะผมให้500ส่งฟรีใบเป็นมีดที่มีซองไข่เด็กอยู่ด้านในนะครับใบนะ ใครจะเอา500ไปสุ่มไปดูเล่นนะครับขอคนตังค์เหลือๆนะครับใครที่ซีเรียสใครที่คิดมากเปิดมาแล้วแบบว่าคิดมากอย่าเอานะครับอันนี้อย่าเอานะอย่าเอานะครับขอคนที่แบบไม่ได้คิดอะไรนะฮะเงิน500บาทอาจจะแบบ ซื้อไปแล้วแบบได้แล้วไม่คิดอะไรนะครับขอคนแบบนั้นนะครับนี่นะผมทำให้เล่นสนุกสนุกเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาแกะรีวิวทีหลังโอเคนะครับตัวนี้นะเป็นซองแข็งนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้นะครับขึ้นงานทีละอย่างแล้วกัน เดี๋ยวไล่ระดับความโหด เอาไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในกล่องนี้ เป็นมีดดามัสกัสแท้นะครับแล้วราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่900บาทส่งฟรี ใครที่คิดว่าเอาอยู่นะฮะแล้วคุณดูอยู่แล้วคุณถูกใจจัดไปครับผมดีไซน์กล่องดำๆแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูกันมาดูพร้อมกันเลยนะครับนี่จากญี่ปุ่นนะครับผมจากแบรนด์สึบาราชินะฮะ แกะออกมาแล้วคุณผู้ชมครับดูหน้าตาของพี่ท่านเขา ตัวนี้เป็นซองหนังนะครับ เป็นซองหนังนะได้กลิ่นซองหนังด้วยนะครับ แล้วตอกด้วยหมุดทองเหลืองลวดลายบนซองหนังเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี นะฮะ ค่อนข้างดีนะ ดูคุณผู้ชมลองดูครับผมให้ดูความละเอียดนะ ว่านี่ใช่ซองหนังแท้หรือหนัง PU หรือเปล่านะครับ นี่นะอ่ะผมให้ดูแบบนี้เลยนะฮะลองดูนะครับ อ่ะโอเคแกะกระดุมออกมาดึงออกมาปั๊บ Feeling จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมถือแบบนี้แล้วกันเราจะได้รู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเจ้าของด้วยกันนะครับดึงมาปั๊บ นี่นะครับผม ประกับเป็นประกับไม้แท้มีชิ้นเดียวสำหรับวันนี้นะฮะมีชิ้นเดียวเลย เป็นประกับไม้แท้ ตรงท้ายร้อยด้วยหนัง นะฮะเป็นเชือกหนัง ผมจะให้ดู detail รายละเอียดครับบริเวณด้านบนจะมีลวดลายดอกไม้ซึ่งแกะเนี่ยมีความชัดมากๆแล้วมีการลงยาสีดำด้วยนะ คุณผู้ชมจะได้เห็น detail ว่ามันมีความชัดมากๆในเรื่องของ ดอกไม้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดอกไม้เช่นกันตอกได้หมด2จุดนะครับไม่มีตัวคลิปเหน็บเพราะมีซองหนังมาให้แล้วจะไม่มีคลิปเหน็บนะครับ ตัวนี้ก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยความคมเนี่ยคมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นดามัสกัสนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกใช้งานก็ให้ดูที่ความโฉบเฉี่ยวหรือว่าเอาดีไซน์ที่ชอบเป็นหลักแล้วกันนะครับตัวนี้ตัดสินใจค่อนข้างอาจจะยากนิดนึงนะฮะโอเค ความยาวนะครับอยู่ที่10เซนหรือว่าประมาณ4นิ้วนะในขณะที่พับอยู่แล้วเวลาเปิดออกมาเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ feeling รับพร้อมๆกันเลยนะ ฮะสะบัดนิดนึงปั๊บแบบนี้นะฮะ มันเป็นพับสะบัด ไม่มีระบบ flipper นะเพราะในตัวที่มันหรูหราเขาจะใช้การเปิดแบบระบบคลาสสิกนะครับ ดามัสกัสแท้ นะครับผม นี่นะฮะ ดามัสกัสแท้นะครับ นี่ ดามัสกัสนะครับผม นี่ลวดลายดามัสกัสนะครับนี่นะ แบบนี้ครับ แล้วในส่วนของความคมนะ เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูด้วยเดี๋ยววัดความยาวก่อนความคมอาจจะไม่ลองมากนะครับเพราะเป็นมีดที่ค่อนข้างมีราคาสูงใครได้ไปจะได้แบบรู้สึกว่ามันคือ ของของเขานะครับจะได้ไม่มีใครใช้7นิ้วครับตัวนี้7นิ้วแล้วความคม ระดับไหน ดูกันครับ นะนี่คือกระดาษ A4 ธรรมดานะครับผมแล้วก็จะเปิด ผมให้ดูแบบนี้ครับคุณผู้ชม หวานหวานเจี๊ยบๆนะฮะพอครับ2ทีพอ900 บาทส่งฟรีครับ อ้าว โห smooth มากเลยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ตอนเก็บนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเปิดไปอย่างนี้ใช่ไหมระบบเป็น liner lock นะครับแต่เวลาตอนเก็บนะครับ ผมกึบออกมาเนี่ยนะแล้วตอนพับลงมาเนี่ยมีความโอ้โหรู้เลยว่าระบบล็อกต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดี อันนี้ไม่ได้อวยนะครับอันไหนติก็คือติแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนมันดีเนี่ยก็ต้องชมจริงๆนะครับระบบล็อกเมื่อกี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ900 บาทส่งฟรีนะครับผมเคยเอาหอยเป๋าฮื้อมาจัดโปรโมชั่นคราวที่แล้วขายไป800นะครับตอนนั้นนะ แต่ว่ารอบนี้ ก็เป็น900 บาทส่งฟรีนะครับดามัสกัสแท้ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าอาจารย์ทำไมมันราคาอยู่ถึง900หรือมีดพับอะไรก็คือเป็นดามัสกัสแท้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดามัสกัสเทียม หรือว่าเป็นงานทำลวดลายก็จะไม่ถึงนะครับราคา200 300ก็มีนะฮะ โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะผมแยกไว้ก่อน เลเวลต่อมา เอ้านี่ผมลืมใส่ซองเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยใส่ทีหลัง ซึบาราชิ นะฮะส่งเข้าประกวดวันนี้ เป็นงานกล่องดำตีตาโลโก้ของซึบาราชินะครับคุณผู้ชม เปิดออกมานะ คุณผู้ชมจะได้พบกับ นี่ครับ ซึบาราชินี่นะ มีตาให้พร้อมเลยนะ ตัวนี้จะเป็นลวดลายด้ามไผ่ นะ เดี๋ยวผมให้ดู โอ้โหดามัสกัสแบบจัดเต็ม จัดเต็มดามัสกัสแบบจัดเต็ม นี่ครับ ดามัสกัสแบบจัดเต็ม นะ ด้ามจับนะครับเป็นด้ามไม้ไผ่นะทรงไม้ไผ่ไม่ใช่ด้ามไม้ไผ่อย่างนั้นนะหมายถึงว่าด้ามทำและลักษณะเป็นไม้ไผ่สีเขียวแบบนี้นะครับตอกด้วยหมุดโมเสส1จุด นะพร้อมกับใบมีดที่เป็นการตีทบนะฮะลวดลายดามัสกัสนะครับผมเป็นดามัสกัสแท้67 layer 67 layer แกนกลาง VG10 ครับสำหรับตัวนี้ นะ แล้วความโฉบเฉี่ยวดีไซน์ต่างๆคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีโลโก้รูปดอกไม้ตรงนี้นะครับผมเป็นแบรนด์ซึบาราชิ แล้วก็จะมีด้านข้างเป็นลวดลาย การตี เหล็กหลายๆชั้นทบๆกันเนี่ยนะครับมันจะเกิดลวดลายนะฮะแล้วแต่ฝีมือของช่างยิ่งช่างฝีมือดีเท่าไหร่ลวดลายก็จะเป็นเอกลักษณ์เท่านั้นนะฮะจะโดดเด่นมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ สำหรับด้ามไม้ไผ่สีเขียวตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ชมว่าความยาวมันเท่าไหร่พร้อมๆกันเลยนะเพราะผมก็ยังไม่เคยวัดเลย13 นิ้วนะฮะ13 นิ้ว ใบมีดอย่างเดียวยาวอยู่ที่8 นิ้วครึ่ง แล้วก็ดีไซน์ทรวดทรงองค์เอวสันท้ายกันกระแทกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะข้อดีของดามัสกัสก็คือด้วยความคมของเขา การรักษาความคมต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีคมนานนะ คมนานแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดคมเนี่ยก็แนะนำเป็นหินลับมีดที่เป็น มีกริดสูงๆนิดนึงแล้วกันนะครับจะเปิดได้ดีกว่านะแล้วก็ใช้ทักษะการเปิดคมที่อาจจะต้องมีฝีมือนิดนึงนะฮะมันถึงจะได้ smooth เหมือนเดิม ความคมเป็นอย่างไรบ้าง โอเคไหมครับคุณผู้ชม เท่านี้โอเคไหมอ่ะอีกหนึ่งครั้งนะครับ ความคมเป็นอย่างไรบ้างอ่ะดูนะครับให้มันกล้องโฟกัสชัดนะครับอ่ะ โอเคไหม อ่ะแต่ผมว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเจ้าของเขาไม่ happy นะครับ ก็ขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ผมเคย จัดราคานะฮะคราวที่แล้วเนี่ยราคา 2,500 เลยนะครับเล่มนี้ รอบนี้นะฮะ ผมประมูลมาได้ราคาไม่แรงมาก นะเพราะว่าผมประมูลมาหลายเล่ม เขาก็เลยคิดราคาที่ไม่แรงมาก คุณผู้ชมก็ต้องได้ราคาที่ไม่แรงเหมือนกัน จัดไปในราคา 1,500 บาทส่งฟรี save ไป 1,000 นะครับจากคราวที่แล้ว นะ save ไป 1,000 โอเคนะครับค่อนข้าง save อยู่นะ ผมหลายคนบอกว่าอาจารย์ไป ได้มีดมาจากไหนก็ มันจะมีการประมูลนะครับ ประมูลเป็นมีดเชฟ นะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะ ใส่เท่าไหร่ใครจะสู้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าต้องซื้อหลายๆชิ้นนะครับ แล้วก็ต้องได้ สิทธิ์ในการประมูลด้วยนะครับอ่ะโอเคครับด้ามไม้ไผ่สีเขียวตัวนี้นะครับ นะเป็นด้ามลวดลายไม้ไผ่นะบอกนี้ด้ามลวดลายไม้ไผ่สีเขียวตัวนี้นะครับเอาไป 1,500 นะฮะ โอเค จบไปอีกหนึ่ง กินน้ำไปเลย <laughs> คอแห้งวันนี้เนี่ยฝนก็ตกด้านนอก โอเคครับ อีกหนึ่งเล่ม เดี๋ยวตัวกล่องใหญ่นู่นนะครับจะเป็นเล่มสุดท้ายของวันนี้ วันนี้คงจะรีวิว ไม่มากชิ้นเพราะว่าแต่ละชิ้นค่อนข้างมีมูลค่านะครับตัวกล่องเหมือนกันครับแบรนด์เดียวกันจากสึบาราชิ แต่ด้ามตัวนี้น่าจะกินใจหลายๆท่านมากกว่านะพร้อมกับใบเซอร์รับประกันนะครับผม อ่ะ ปั๊บ ตัวนี้เป็นด้ามไม้สีขาวครับเป็นด้ามไม้แท้ตอกด้วยหมุดโมเสสนะครับคุณผู้ชมสันท้ายกันกระแทกใบมีดนะครับเป็นดามัสกัสตีทบนะครับ67 layer พร้อมกับแกนกลาง VG10 ครับ ลวดลายดามัสกัสคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะเผื่อบางคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าอาจารย์ดามัสกัสแท้เป็นยังไง นะครับนี่นะครับนี่ ดามัสกัสแท้เป็นแบบนี้เลยครับผม การขึ้นลายต่างๆซึ่งมันเป็นการควบคุมได้ยากมาก การขึ้นลายเป็นการควบคุมได้ยากมากๆแถมลายจะสวยหรือไม่นั้นอยู่ที่ช่างตีด้วยนะครับเอกลักษณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันส่วนใหญ่แบรนด์สึบาราชิเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นความถนัดในเรื่องของมีดเชฟนะซะส่วนใหญ่ นี่นะ ไซส์ขนาดเท่ากันกับเมื่อสักครู่เลยครับคุณผู้ชมตัวนี้เปิดคมแล้วด้วย 100% นะครับ โอ้ยหวานจริงๆเลย หวานจริงๆนะฮะแต่คุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะเซตมีดทำครัวในวันนี้เนี่ยถ้าผมจำหน่ายไปแล้วอ่ะผมอาจจะไม่ได้มีของแถมเยอะนะครับเพราะผม ให้ทั้งค่าส่งฟรีแล้วก็ลดราคาไปในตัวแล้วนะครับอาจจะไม่ได้แถมอะไรไปให้เยอะแยะมากมายนะครับอ่ะโอเคครับแต่ว่าคุณได้ราคาย่อมเยาวแน่นอนนะฮะ จัดไปครับเล่มนี้ก็ 1,500 เช่นกันเลือกเอาจะเอาด้ามขาวหรือว่าด้ามเขียวนะครับ เป็นด้ามไม้แท้นะครับตัวนี้ แต่ถ้าไปทำครัวตัวนี้เหมาะนะเหมาะ จริงๆผมมีอีก2เล่มนะครับแต่ว่ามีคุณพี่สุพจน์เนี่ยจัดไปแล้ว <laughs> มาถึงปั๊บพี่สุพจน์จัดก่อนเลยบอกอาจารย์อยากจะได้มีดทำครัวเอาไว้ให้คุณภรรยานะครับได้ เป็นของขวัญนะครบรอบหรือวันเกิดไม่แน่ใจนะครับผมก็เลยจัดส่งให้พี่เข้าไปละ นะ ก็ราคาก็เอาเหมือนกันเลยนะครับนะเพราะว่า ผมประมูลมาไม่แพงมากผมก็ต้องให้ราคานี้แหละนะครับอ่ะโอเค จัดไปครับ 1,500 เล่มขาวนะครับ แล้วก็วันนี้ไฮไลท์ของวันนี้เดี๋ยวคงไม่ได้ใช้อันนี้แล้วเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ อ่ะ ไฮไลท์ของวันนี้คุณผู้ชมฮะเป็นมีดเชฟทรงที่ผมไม่เคยเอามาเลย นะฮะ ตัวนี้เป็นมีดเชฟทรงที่ผมไม่เคยเอามาเลยและไม่รู้ว่าจะมีปัญญาเอามาอีกรอบหรือเปล่า ค่อนข้างยากค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะดูซองครับซองจะมีความพรีเมียมกว่าซองตัวนู้นนะแค่กล่องนะคุณผู้ชมแค่ดูกล่องจะมีความระยิบระยับนะครับเนี่ยนะ กล่องจะมีความระยิบระยับเบาๆนะฮะด้วยความหรูหราของเขาดีไซน์ที่ใหญ่กว่าต้นทุนที่แพงกว่าเท่าตัวนะฮะแต่ราคาขายผมเปิดให้ก่อนเลยไม่เอาแพงมาก 2,500 บาทส่งฟรีขอคนที่ถูกใจอย่างเดียวและคนก็เหลือกินเหลือใช้นะครับคุณผู้ชมอย่าแบบว่าอดมาเพื่อแบบมาซื้อเล่มนี้นะขอคนเหลือกินเหลือใช้จริงๆนะฮะแล้วค่อยมาจัดเล่มนี้ นะครับผมส่วนเดี๋ยวก่อนเปิดเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะครับ ส่วนคนที่จะรองานไทย เดี๋ยวผมจะนำมีดมาโชว์เป็นมีดที่ ผมภูมิใจและผมก็รักที่สุด นะ ผมมีมีดของ หลวงพ่อลุ่งแท้รุ่นหนึ่งนะรุ่นแรกเลยแต่ว่ารุ่นหนึ่งไม่ใช่รุ่นแรกเลยเดี๋ยวเอามาโชว์นะครับนะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นมีดอารัญยิกที่ มีการปลุกเสกหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะฮะผ่านมือท่านนะ มี ผมไปจบมาแล้วในราคาที่สูงมากนะครับแล้วผมก็จะมาโชว์ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้โชว์เดี๋ยวเราได้ดูกันนะครับผม ขออนุญาตเปิดงานแบรนด์สึบาราชินะครับแทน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 อ้าวยังไม่เจอโอ้โหเปิดซะยิ่งใหญ่ เจอฟองอากาศไปก่อน1จุดนะครับผมและด้านหลังก็คือแทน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 แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ดูครับ เอาโลโก้ไปดูเล่นก่อนนะครับนี่นะ โลโก้ไปดูเล่นก่อน1ฟองอากาศออกมา แทบจะเป็นซามูไรแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะยาวแบบนี้ทรงแบบนี้แทบจะเป็นสปาร์ต้าเลยนะ แต่เป็นมีดทำครัวนะครับจัดอยู่ในประเภทมีดทำครัวใครอยากจะไปแล่ปลาที่มีขนาดใหญ่เอาไปแล่ปลาใช้ที่ร้านอาหารใครเปิดร้านอาหารอยู่เช่นอาจจะเปิดซอยจุอยู่ที่หลังมอนะฮะ <laughs> หรือเปิดร้านลาบอยู่แถวแถวหมู่บ้านแล้วถือเล่มนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหฮารุฮารามากนะครับ หรูหรามาก นะฮะใครจะเอาเล่มนี้ไปหั่นซอยจุก็ฮารุฮาราจัดนะครับผม ขออนุญาตรีวิวนิดนึงแล้วกันนะครับมีดของคุณผู้ชมนี้นะฮะ 2,500 บาทเท่านั้นหากใครอยากจะรับ ท่านนี้ไปดูแลนะครับคุณผู้ชม ว้าว โคตรเจ๋ง ผมขนลุกเลยนะเจ๋งมากนะครับเล่มนี้ feeling อย่างได้นะครับ มันเหมือนไม่ใช่มีดไปแล้วอะนะมันเหมือนเครื่องประดับไปแล้วนะครับผมแต่ว่าจะมาติดหมวกก็ยังไงอยู่นะอันเนี้ยนะจะไปใส่สร้อยคล้องคอก็ยังไงอยู่มันเหมือนของประดับไปแล้วนะครับมันสวยมากนะครับ15 นิ้วครึ่งพระเจ้ามีดเชฟ15 นิ้วครึ่งนะครับเดินเข้าไปในป่านี่แทบจะแบบโอ้โหนึกว่าสปาร์ต้าเลยนะครับเนี่ยนะไปงานวัดพกมีดเชฟไปหั่นปลาหมึกนี่ก็คือแบบโอ้โห โดนกาดล็อกกันนะครับโดนคณะกรรมการวัดล็อกแน่นอนนะเพราะว่ามันยาวมาก โอ้โห อ่ะคุณผู้ชมครับ เป็นลวดลายดามัสกัสเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับดามัสกัสแท้นะครับ เนี่ย ดามัสกัสแท้ครับมีโลโก้ของแบรนด์สึบาราชิด้วยนะครับบริเวณปลายจะแอนๆนิดนึงนะฮะจะเชิดขึ้นมาด้ามจับเป็นด้ามหอยเป่าฮื้อนะฮะแล้วก็ตอกด้วยหมุดโมเสส1จุดตรงกลางนะฮะอีก2ข้างก็จะเป็นหมุดธรรมดาสันท้ายกันกระแทกนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลวดลายดามัสกัสที่ไม่มีโลโก้นะเรียบๆนะ โอ้โห ประจำประคุณฉัน ประจำประคุณของฉันนะฮะ บอกเมียว่าขายไม่ได้ได้ไหมเนี่ยเก็บไว้เองเว้ย สวยฮะผมชอบนะตัวเนี้ยคือเอาจริงอะถ้าเก็บไว้เองจะไม่เอาไปทำกับข้าวแน่นอน ไม่กล้าใช้ตามคอนเซปต์ของวันนี้เลยไม่กล้าใช้ นะฮะ อยากได้ไป ตั้งโชว์ในร้านอาหารมากกว่านะครับคุณผู้ชมลองดูลวดลายหอยเป๋าฮื้อนะฮะ เสด็จสะดาวมากนะฮะ คือลวดลายของหอยเป๋าฮื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน นะครับผมนะแบรนด์สึบาราชินะ ขออนุญาตลองดูความคมนิดนึงนะครับคุณผู้ชม15 นิ้วครึ่งจะคมขนาดไหนเนี่ย แบบอย่างนี้เลยได้ไหมนะ โอ้ ประมาณนี้ มีข้อดีก็ต้องมีข้อที่ต้องติเหมือนกันนะครับในการทำครัวหากว่าคุณไม่ใช่คนที่ต้องทำครัวหนักๆเนี่ยเล่มนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เวลาไปทำครัวจริงๆเนี่ยนะครับผม หั่นปลาหั่นอะไรเงี้ยมีดที่ราคาเบากว่านี้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความหรูหราก็ไม่เกี่ยวนะถ้าเกิดว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของคุณเนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยดีแล้วก็มันค่อนข้างยาวนะฮะ ยาวใช้ในการแบบ เลาะเนื้อปลาอะไรเงี้ยปลาทูน่าหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะทำได้ดีนะฮะ โดยส่วนตัวยังมองว่าถ้าไม่ค่อยมีเงินถ้าเงินไม่ค่อยถึงเนี่ยผมก็ว่ามันอาจจะแบบแพงไว้หน่อยสำหรับการทำกับข้าวธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้วอรี่เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับมีดเชฟตัวนี้นะครับราคา 2,500 บาทส่งฟรีครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ดูคลิปวิดีโอของเรานะฮะแล้วรู้สึกว่าอยากอุดหนุนนะครับเบอร์โทรตรงนู้นเลยครับ 099-236-0882 ครับ 099-236-0882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผมแต่คุณผู้ชมที่ซื้อมีดเล่มนี้ไปต้องสัญญากับผมก่อนนะว่าห้ามถือมีดเล่มนี้ไปฟันกับเขานะครับ <laughs> มันไม่ใช่สปาร์ต้านะครับมันเป็นมีดเชฟนะฮะตัวนี้มีดเชฟนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างแล้วกันนะครับเผื่อจะได้มีโอกาสได้รู้จักกับ ลูกค้าท่านใหม่นะหรือท่านอื่นๆที่ชอบมีดเหมือนกันนะเขาจะได้เห็นว่ามีช่องบ้าๆบอๆอยู่ด้วยนะช่องนึง <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมเข้ามาทักทายนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับไม่เกี่ยวกันการที่คุณชอบมีดเหมือนกันคุณเข้ามาดูช่องผมไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับเราชอบเหมือนกันก็คือ เราก็เป็นดั่งเขาเรียกว่าคนสะสมเหมือนกันนะถ้าท่านอายุท่านก็เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ของผมถ้าท่านอายุเยอะกว่านะฮะถ้าเกิดว่าท่านอายุน้อยกว่าก็อาจจะเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ